สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องก้อง กาฬสินธุ์สู่ผู้สู่คนนะครับผม พบกับบ่าวก้องนะครับ มื้อนี้ในมื้อวันหยุดนะครับผม อยู่กระท่อมหน้าบ้านนะครับ อาจจะรกแน่หน่อยนึงนะครับ ก็ขอโทษเรื่องเสียงรบกวนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวก้องนะครับ จัดเมนูเด็ดนะครับผม หมากม่วงน้อยกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะครับผม มาสู่แฟนคลับ พี่น้องแฟนคลับได้ยั่วน้ำลายพี่น้องนะครับเนาะ กับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆ นะครับผม ครับ พี่น้องแฟนคลับอยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์นะครับผม บ่บอกหลายยายห่างพี่น้อง จัดเลยนะครับเนาะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับผม สูตรเฉพาะนะครับ จัดเลยพี่น้อง มาครับพี่น้องมา มะม่วงน้อยก็ซื้อมาแต่ตลาดพี่น้อง ไปตลาดเมื่อวานนี่นะครับ เลยเห็นอยู่ตลาดก็เลยซื้อมานะครับ ก็โอเคครับ บ่ได้สมๆ หน่อยนะครับ มาครับพี่น้อง ครับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆ นะครับเนาะ เอาหมากม่วงน้อยกับแจ่วสูตรพิเศษมายั่วน้ำลายพี่น้องแฟนคลับนะครับ มานะครับ ใครอยู่ไกลก็มากินหมากม่วงกับบ่าวก้องได้นะครับเนาะ นะครับ จัดไปพี่น้อง จัดไป กินแบบอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับเนี่ย มะม่วงน้อยนะครับเนาะ คุยแจ่วคักๆ นี่ครับ ของโปรดบ่าวก้องครับบ่าวก้องเป็นคนมักกินส้มนะครับเนาะ พี่น้องแฟนคลับเด้อ แซ่บๆครับจัดไป จังไดก็ กินมื้อนี้แหละก็จังได๋ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับถามข่าวหน่อยเด้อ กินบักม่วงหลายๆมันสิได้ อันนี้บ่นะครับ กินบักม่วงยามมื้อเที่ยงก็แซ่บต้องแซ่บนะครับ กินแล้วก็ฝากถามข่าวบ่าวก้องหน่อยเด้อว่าเจ็บท้องบ่ เป็นไดนะครับ มาพี่น้องมา ช่วงนี้ก็ดอกบักม่วงกำลังติดเป็นดอกนะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะติดบ่นะครับ ถ้ามันติดก็คือสิดกอยู่ปีนี้นะครับ นี่ครับบักม่วง <coughs> บักกวางกับฟันเป็น จิ๋วเดียวไปนะครับเนาะจะกินง่ายนะครับผม บ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่เฮ็ดตอนใหญ่แล้วมันสิแค้นนะครับ ส่ำนี้พอดีแซ่บนะครับเนาะพี่น้องแฟนคลับทุกคนนะครับเนาะ จัดไปจัดไปมันเนี่ย แซ่บๆครับ สำหรับน้ำจิ้มนี่นะครับเนาะ บ่าวก้องจะบอกนะครับกับหนึ่งนะครับเครื่องปรุงก็มีปลาร้านะครับ ปลาร้าขวดนะครับเนาะสอง พริกป่นนะครับ สามข้าวคั่วนะครับ สี่เป็นผงชูรส ห้าเป็น น้ำตาลนะครับเนาะ มีอยู่ห้านะครับ ห้ามใส่น้ำปลาครับ ห้ามใส่ รสดีเด็ดขาดนะครับเนาะสูตรนี้นะครับ น้อยหลายก็แล้วแต่ผู้มักนะครับตัวนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับสูตรเฉพาะนะครับผม มามาพี่น้องมา แซ่บแซ่บ อันใดก็เบิ่งแย่งกันหน่อยเด้อ ถามข่าวกันเด้อมื้อแลง คัก มันยามกินน่ะคัก แต่ว่าบัดยามอันนั้นมันสิคักคือกินบ่บัดนี้ ยังไงก็ฝากพี่น้องแฟนคลับนะครับเนาะ กดติดตาม กดไลค์นะครับเนาะ กดแชร์นะครับเนาะ เป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์นะครับ โอ้ เผ็ดพี่น้อง ถ้าแจ่วหน่อยก็เผ็ด ผู้ใดอยากฮู้ ยังบ่ได้ยินสูตรนี้ก็ สูตรน้ำจิ้มพิเศษนี่ก็สามารถแชทมาถาม ทักมาถามในไลน์ ในช่องก้อง กาฬสินธุ์ได้นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่าวก้องจะบอกนะครับเนาะ ในก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์นะครับ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เผ็ดแล้ว <laughs> ครับ สำหรับนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ